นี่ก็แอบกังวลอยู่ว่ามาถูกทางไหม ก่อนนั้นกินน้อยมากๆ อยากลดน้ำหนักเลยทำ IF 23-1 พักหลังๆเริ่มกลับมากิน แล้วก็ weight แล้วก็ cardio แต่มันดูตัวใหญ่ขึ้น โอ้โห อันนี้นะครับ ผมอยากจะบอกไว้เลยนะครับสำหรับใครที่เคยทำ IF แบบผิดๆนะ ไม่ใช่ IF ไม่ดีนะครับ ผมอยากจะบอกไว้ก่อนว่า ใครทำแบบผิดๆนะครับ กินน้อยไม่ได้ดูแคลอรี่นะครับ ไม่ได้ดูพลังงานต่อวันที่ต้องการนะครับ แล้วไปโฟกัสแค่ระยะเวลาอดอาหารน่ะอย่าง 16 8 23 1 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเกิดอาการน้ำหนักไม่ลง น้ำหนักตัน FAT ไม่ลง FAT ตัน แล้วพอกลับมากินอีก น้ำหนักตัวพุ่งขึ้น FAT พุ่งขึ้นนะครับ แล้วเราอยากจะกลับลำอยากจะแบบเฮ้ยทำในวิธีที่ถูกต้อง ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม เฮ้ยทำวิธีนี้ให้มันถูกต้องดีกว่านะครับ แล้วเกิดอาการแบบนี้ครับ แบบคำถามนี้เลยนะ คือ อาจจะดูตัวใหญ่ขึ้น น้ำหนักอาจจะขึ้น FAT อาจจะขึ้นนะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ ไม่ต้องตกใจครับ เราต้องยอมให้ร่างกายมันเอาคืนบ้าง <laughs> จริงๆ ร่างกายมันไม่ได้เอาคืนหรอกครับ มันกำลังปรับตัวนะครับ เพราะเวลาเราทำ IF แบบผิดๆนะ แบบไม่ได้สนใจสารอาหารนะ สนใจแค่ระยะเวลาอดอาหารนะ เรามีโอกาสมากๆที่ทำให้เรากินน้อยมากๆนะครับ เราเลยน้ำหนักลงได้ในช่วงแรก FAT ลงได้ในช่วงแรก แล้วก็เกิดปัญหาแบบนี้ตามมานะครับ ซึ่งร่างกายนะครับ พอมันเริ่มได้รับสารอาหารกลับคืนมาเหมือนปกตินะครับ มันจะเริ่มทำแบบนี้ครับ เฮ้ยแต่ก่อนอะอาหารได้น้อย ใช้ไขมันไม่ใช้แล้วไม่ใช้ แล้วพอเฮ้ยอาหารได้เยอะแล้ว เอ้าแต่ก่อนได้อาหารน้อยไขมันใช้ไปเยอะเกิน รีบเก็บก่อนรีบเก็บก่อน เก็บเป็นไขมันก่อน เก็บเป็นไขมันก่อน เดี๋ยวอดอยากอีก เดี๋ยวได้อาหารน้อยอีกนะครับ ร่างกายมันมีสิทธิ์ที่ fat จะเพิ่ม fat จะพุ่งขึ้นนะครับ หรือน้ำหนักตัวจะเพิ่ม หรือน้ำหนักตัวจะขึ้นนะครับ มีสิทธิ์ทั้ง2อย่าง จะมากจะน้อยอยู่ที่บุญทำกรรมแต่งเลยครับ อยู่ที่เราทำอย่างนั้นมานานไหม อดอาหารมานานไหมทำ IF แบบผิดๆมานานไหม ใช้ยาลดน้ำหนักมานานไหมใช้อาหารเสริมแบบผิดวิธีมานานมากๆไหม อยู่ที่แต่ละคนตอบไม่ได้ครับว่าน้ำหนักจะขึ้นไปถึงตรงไหน FAT จะขึ้นไปถึงตรงไหนนะครับ ตอบไม่ได้เลย แต่ที่อยากจะให้รู้เลยคือ มันอาจจะขึ้นแน่ๆ มันอาจจะขึ้นแน่ๆ FAT อาจจะขึ้น น้ำหนักอาจจะขึ้น ตัวอาจจะดูใหญ่ขึ้นบวมขึ้นนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเป็นเงื่อนไขที่ต้องผ่านไป มันเป็นเงื่อนไขที่ต้องผ่านครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมผ่านเงื่อนไขนี้ เรากลับไปทำอะไรครับ กลับไปกินน้อย ไหวไหมล่ะ เพราะผมเชื่อเลย 99% ไม่ไหวแล้ว เลยต้องกลับมากินเยอะขึ้น นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรายอมรับมันเถอะครับ ทำใจให้เป็นกลาง ทำใจสบายๆ แล้วยอมรับ อ๋อ ถ้าจะไปเวที่ถูกต้อง ถ้าจะกู้ระบบเผาผลาญกลับมา ถ้าจะกู้หุ่นกลับมา มันต้องผ่านทางนี้ทางเดียวนะครับ ทางนี้ทางเดียว อาจจะต้องตัวใหญ่ขึ้นหน่อย แฟตขึ้นหน่อย น้ำหนักขึ้นหน่อย ไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวมันจะนิ่งเอง พอมันนิ่งแล้ว เราทีเนี้ยเราค่อยมาดูเลยครับว่า เฮ้ย วิธีการต่อไปที่เราจะลดแฟต ลดน้ำหนัก ลดไขมันเนี่ย ต้องทำแบบไหน ต้องทำยังไง ต้องกินยังไง ต้องออกกำลังกายยังไงนะครับ ถึงจะถึงเป้าหมายแบบถูกต้อง แบบที่ไม่ต้องกลับมาโยโย่อีกแล้ว แบบที่ไม่ต้อง อ้วนอีกแล้วอ่ะนึกออกไหมครับพยายามครับพยายามใจแข็งนิดนึงสู้กับจิตใจตัวเองนิดนึงผมเข้าใจครับว่าคนที่ทำ IF หรือคนที่มีปัญหาเรื่อง Yo-Yo Effect Skinny Fat มาเขาตั้งใจมากๆที่จะทำให้น้ำหนักเขาลงเร็วๆ หุ่นเขาเปลี่ยนเร็วๆแต่พอเขากลับมากินมากู้ระบบเผาผลาญแล้วเกิดตัวใหญ่ขึ้นมามันทำใจลำบากอันนี้ผมเข้าใจแต่มันต้องผ่านไปให้ได้ครับเดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะถึงเป้าหมายเชื่อผมนะครับสู้ๆผมทำคอร์สเทรนออนไลน์อ่ะนักเรียนอ่ะมีปัญหาแบบนี้มาแทบจะทุกวันนะครับผมก็ค่อยๆแก้ค่อยๆอธิบายแบบนี้เลยนะครับแบบที่อธิบายให้นักเรียนออนไลน์ฟังก็คือแบบนี้เลยนะครับก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสู้ๆครับเดี๋ยวมันผ่านได้เดี๋ยวมันแก้ได้เดี๋ยวมันจะหายได้เดี๋ยวมันจะหุ่นดีได้เดี๋ยวมันจะน้ำหนักลงเดี๋ยวมันจะ fat ลงได้นะครับเชื่อผมสู้ๆนะครับส่วนใครอยากจะให้ผมช่วยแบบทำเองไม่ไหวแล้วพี่ตะบะแตกนะครับให้ผมช่วยนะครับผมทำคอร์สเทรนออนไลน์อยู่นะครับคอร์สเทรน private 3 เดือนนะครับสิ่งที่จะได้ในคอร์สเทรนเลยโปรแกรมอาหารต้องกินยังไงบ้างให้น้ำหนักพุ่งขึ้นน้อยที่สุด fat ขึ้นน้อยที่สุดนะครับ ให้มีผลกระทบต่อจิตใจน้อยที่สุดนะครับก็คือ fat กับน้ำหนักกับหุ่นเปลี่ยนน้อยที่สุดนะครับในช่วงแรกแล้วค่อยๆไต่ลงนะครับอันเนี้ยคือผมช่วยได้นะครับเรื่องอาหารการกินอันแรกเลยนะครับโปรแกรมอาหารส่วนที่2นะครับต้องออกกำลังกายแบบไหนต้องออกกำลังกายยังไงผมมีท่าฝึกมีโปรแกรมฝึกที่ทำให้เฉพาะบุคคลทั้งหมดเลยนะครับส่วนที่3นะครับเป็นโปรแกรม cardio เฮ้ยต้องใส่เทคนิคอะไรเข้าไปบ้างถึงจะใช้ fat นะครับลดไขมันได้ดีมากดีที่สุดนะครับผมมีสอนหมดนะครับในคอร์สเทรนออนไลน์3เดือนเต็มนะครับเป็นคอร์สเทรน private แบบส่วนตัว1ต่อ1ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับไม่ใช่ไลน์กลุ่มนะมีปัญหาอะไรสอบถามได้แบบ private แบบส่วนตัวทุกๆวันนะครับผมตอบคำถามนักเรียนผมเช็คข้อมูลเช็คการบ้านนักเรียนทุกวันนะครับใครสนใจนะครับก็คลิกที่หน้าลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับคลิกลิงก์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กดติดตามให้ด้วยกดแชร์กดหัวใจกดอะไรได้กดให้หมดเลยนะครับกำลังจะไปถึงแสน sub ครับ